สวัสดีครับนะครับเรามาดูนะครับ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงทาง โลกออนไลน์นะครับ นี่นะครับก็ ไม่ใช่ว่าเป็นยูทูบเบอร์นะคือเลี้ยงช้างจริงๆนะครับชื่อช่องว่า ควานเบ้นคนเลี้ยงช้างนะครับนี่ครับไม่ใช่ช้างเลี้ยงคนนะครับ ก็เลี้ยงจริงแล้วก็ทำช่องจริงนะครับ น้อยมากนะครับคนที่จะได้รู้จักเขานะครับ เขานี่เลี้ยงช้างมานานมากนะครับ แต่ก็ได้ทำช่องเป็นของตนเองเพื่อจะถ่ายทอดนะครับเจตนารมณ์ของท่านธนบดีพรหมสุขนะครับในการอนุรักษ์ช้างนะครับ นี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่ก็เป็น น้องสงกรานต์นะครับควานเบนก็อาบน้ำให้อยู่นะครับ
ตามลงตามลง
นี่ครับ
ตามลงเร็ว ตาม ตามลงอีก ตามอีกดิ
อากาศร้อนมากนะครับน้องควานเบนก็อาบน้ำให้นะครับ น้องชอบนะครับได้เล่นน้ำนะครับ นะครับก็ฝากช่องนี้นะครับควานเบนครับ
ฝากช่องด้วยนะครับ
เข้าเข้าไปค้นหายังไงนะครับ
เข้าไปค้นหาใน YouTube นะครับควานเบน
ตรงช่องแว่นขยาย
ครับ
พิมพ์คำว่าอะไรนะครับ
ควานเบนคนเลี้ยงช้างครับ
แล้วเบนซ์นี่ตัวโซโซ่หรือชอช้างครับ
อ่าชอช้างครับชอช้างกระลัน
ชอช้างการัน
ใช่ครับ
นะครับควานเบนซ์นะครับคำว่าเบนซ์นี่ชอช้างการัน เว้นวรรคนะครับคนเลี้ยงช้าง นะครับไอตัวคนเนี่ยเป็นคอคนหรือว่าคอคอคนครับคอคอควายครับ
เป็นคอควายครับ
คอควายนะครับนี่นะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับไม่ได้ว่าทำช่อง YouTube จริงๆแต่ว่าเลี้ยงช้างจริงๆนะฮะ ครับ
ขอบคุณครับฝากด้วยครับ
ครับโอเคครับ ตอนนี้อุณหภูมิสี่สิบองศา นะครับผู้จัดการหนึ่งนี่ไลฟ์สดไม่ได้เลยครับ ก็จะไลฟ์สดนะครับ เลิกงานให้บรรยากาศเย็นๆนะครับก็ หลังห้าโมงเย็นไปแล้วนะครับ ปลายดอยนะครับ นี่นะครับ แม่คำแพงนะครับกับควานโป่ง ครับนี่อาบน้ำเลยครับร้อนนะครับ นี่นะครับ พลายจอนนี่นะครับตกมันอยู่นะครับ ก็อาบน้ำอ่ะ สั่งให้นอนนะครับ ควานผมก็จะ เพราะว่าถ้าสั่งไม่สั่งไม่ให้นอนไม่ได้นะครับเพราะช้างตกมันอยู่ควานช้างก็ต้อง ระมัดระวังในการเข้าช้างนะครับเนื่องจากช้างตกมันเนี่ย พฤติกรรมเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ แต่ละวันนะครับแต่เราเลี้ยงในรูปแบบของเรานะครับ ในรูปแบบศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำ นะครับอาบน้ำนะครับ นี่คือเป็นช้างดุทุกเชือกนะครับ ซึ่งศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำเนี่ยมีโครงการก็คือรับช้างเหล่านี้นะครับมาเลี้ยงไว้นะครับมาดูแลปลดระวางไม่ต้องให้เขาไปทำงานหนักนะครับ ป้องกันไม่ให้เขาอยู่ใกล้ชิดกับทางประชาชนมากเกินไปเพราะ นะครับประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็จะมีความทรงจำกับช้างที่ดีคิดว่าช้างทุกเชือกเนี่ยนะครับปลอดภัยเข้าไปจับเข้าไปจูบเข้าไป ถ่ายรูปใกล้ๆได้นะครับ ทางเราไม่อยากให้ท่านเนี่ยเป็นหนึ่งในล้านคนที่ถูกช้างทำ ทำร้ายนะครับซึ่งเขาก็ไม่อยากจะทำร้ายด้วยนะครับ เนี่ยอาการตกมันนะครับ แต่ต้องบอกว่าช่วงนั้นนะครับอากาศอาจจะร้อนพื้นถนนอาจจะร้อนที่เขาไปเดินที่ไปแสดงโชว์นะครับหรือไม่ได้ทานหิวน้ำหิวอาหาร ทำให้เขาเกิดอาการหงุดหงิดก็ได้นะครับ แล้วเราเข้าไป ยื่นกล้วยอาจจะแบบ มัวแต่ถ่ายรูปนะฮะเอาภาพสวยๆนะครับ ช้างก็เลยเกิดความเครียดนะครับสามารถทำร้ายคนได้ นะครับ นี่ครับ อาบน้ำนะครับเย็น นะฮะดูนะครับ เราเราเห็นได้ว่าช้างมีความสุขนี่เป็นยังไง นะครับเรามองด้วย นะครับเราใช้ความคิดเราใช้สติปัญญาเนี่ยครับของเรานะครับมองช้างดูช้าง นะครับว่าเขามีความสุขไหมนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่นี่ขนาดตกมันนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับที่ล่ามโซ่ไว้สองขาเนี่ยก็คือ น้องตกมันอยู่นะครับ คือเพื่อป้องกันนะครับอันตราย ก็เลยต้องใส่ปลอกขาไว้ก่อนนะครับเผื่อทุกท่านยังไม่เข้าใจนะครับว่าช้างตกมันเป็นยังไงนะครับ โยนพอถึงถึงพอหนุนโยนไปที่ไม่มีน้ำ เออ อ่า โอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องของผู้จัดการหนึ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับในการ ถ่ายทอดทำช่อง YouTube นะครับเพื่อจะให้เด็กๆลูกๆหลานๆนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของช้างดุนะครับ ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำ จังหวัดมหาสารคามพวกเราเลี้ยงช้างเพื่อตอบแทนพระคุณของช้างที่ช้างเคยกอบกู้เอกราชนะครับ นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสปอนเซอร์ฝากซื้อกล้วยนะครับซื้ออาหารให้ช้างนะครับอยากจะทำบุญ ให้ช้างก็สามารถติดต่อทางท่านประธานธนบดีพรหมสุขได้นะครับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ